กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่หนึ่งธันวาหกสี่นะครับ หนุ่มอุบลนะครับ หนุ่มอุบลนะครับสามตัวตรงโต๊ดนะครับ บนสามตัวตรงโต๊ดนะครับ ให้มานะครับ เก้าห้าสอง เด่นบนนะครับ แปดห้าสอง เด่นบนนะครับ แปดห้าหนึ่งนะครับ รองบนนะครับ สองตัวล่างนะครับ เจ็ดแปด แปดเจ็ด ห้าสอง สองหก หกสอง เจ็ดแปด แปดเจ็ด ห้าสอง สองหก หกสอง การล่างนะครับ แปดห้า ห้าหก หกห้า แปดห้า ห้าหก หกห้านะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หนุ่มอุบลนะครับ งวดวันที่หนึ่งธันวาหกสี่นะครับ ขอให้รวยนะครับ ขอให้รวยนะครับ เด่นนะครับ เด่นให้หลักสอง รองให้หลักแปด สามตัวให้มานะครับ สองแปดแปด สองแปดสาม หกศูนย์ห้า สองแปดแปด สองแปดสาม หกศูนย์ห้านะครับ สองตัวให้มานะครับ สองศูนย์ สองสาม สองเจ็ด สองเก้า ศูนย์สี่ ห้าหก หกศูนย์ แปดศูนย์นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอให้รวยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้รวย พรุ่งนี้รวยนะครับ งวดวันที่หนึ่งธันวาหกสี่นะครับ มรกตนะครับ มรกตนะครับ วิ่งบนนะครับ ให้หลักห้า หลักหนึ่ง หลักห้า หลักหนึ่ง หลักห้า หลักหนึ่งนะครับ สองตัวนะครับ เน้นๆนะครับ หนึ่งห้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งสี่นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ มรกตนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ท่านผู้ชมผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ เฮงๆมันๆ พรุ่งนี้กันนะครับ ชาแนลของเราแค่สื่อกลางนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ท่านผู้ชมชอบเลขไหน ชอบอาจารย์ไหน สำนักไหน นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ สุดท้ายและท้ายสุดนะครับ โชคดีมีโชคนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยทุกทุกท่าน พรุ่งนี้นะครับ รวยรวยรวย สวัสดีครับ